ค่ะ ดิฉันนางสาว Anchi สาเข็มเพชรโตนะคะ เลขที่ สามสิบสี่ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องความร้อนในวิชาฟิสิกส์ว่าความร้อนเนี่ยคืออะไร แล้วก็ความร้อนเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวเราก็จะมายกตัวอย่างโจทย์ด้วยนะคะ ว่ามันคืออะไร แล้วก็ไปดูกันเลย
โดยเราจะมาพูดถึงความร้อน ซึ่งความร้อนคืออะไรเนี่ย เรามาดูกันเลย ซึ่งความร้อนเนี่ยก็คือพลังงานรูปหนึ่งนะคะ ที่ถ่ายเทจากวัตถุหนึ่งไปยังวัตถุหนึ่งเนื่องจากมีอุณหภูมิต่างกัน อ่า โดยที่วัตถุที่มีอุณหภูมิสูงกว่าจะถ่ายเทไปยังอุณหภูมิที่ต่ำกว่านะคะ จนกว่าอุณหภูมิทั้งสองเนี่ยจะมีความเท่ากันหรือว่าสมดุลกันนั่นเอง อ่า โดยที่สูตรเนี่ยจะส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สองสูตรก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นะคะ โดยที่ Q เนี่ยคือปริมาณความร้อนที่ได้รับหรือว่าสูญเสียนะคะ ส่วน M เนี่ยก็คือมวลนั่นเอง แล้ว C ก็คือความร้อนจำเพาะ แล้วก็ delta T ก็คือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมินั่นเองนะคะ ส่วนอีกสูตรหนึ่งเนี่ยก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม แอล นั่นเอง โดยที่ L เนี่ยก็คือค่าพลังงานแฝงนะคะ แล้วก็จะแบ่งเป็นการหลอมละลาย แล้วก็การกลายเป็นไอนั่นเอง โจทย์ก็คือน้ำปริมาณ ห้าร้อย กรัมที่อุณหภูมิเริ่มต้น ยี่สิบห้า องศา ถ้าต้องการให้น้ำร้อนขึ้นไปถึง เจ็ดสิบห้า องศาเนี่ย จะทำยังไง โดยจะหาพลังงานความร้อนเท่าใดนะคะ ซึ่งพลังงานเนี่ย ซึ่งเราจะหาอะไร โดยโจทย์นะคะ ให้เราหาความร้อนก็คือ โดยโจทย์นะคะ จะให้เราหาก็คือ Q นั่นเอง นี้เนี่ยก็จะเป็นอะไร เราก็มาดู ซึ่งปริมาณเนี่ยก็คืออะไร M ใช่ไหม อุณหภูมิก็คืออะไร T แล้วเราต้องการให้น้ำร้อน อ่ะ ซึ่งอุณหภูมิก็คืออะไร T นั่นเอง ซึ่งโจทย์เนี่ยกำหนดมาแล้วก็คือ C ใช่ไหมทุกคน เราก็ไม่ต้องหาแล้ว ซึ่งเราจะมาหาสูตรโดยที่เราจะใช้สูตรนี้ สูตรก็คือ Q เท่ากับ เอ็ม ซี delta T นั่นเอง มา Q ก็คืออะไร ไม่มี ยังหาไม่ได้ ส่วน M ก็คืออะไร ห้าร้อย ที่เราหาเมื่อกี้ C คืออะไร สี่จุดสอง นั่นเอง T นั่นก็คือ ห้าสิบ อ่ะ ได้ T ขึ้นมาแล้ว แล้วก็หาต่อเลย โดยเราจะเอาสองอันนี้มาคูณกันก่อนนะคะทุกคน ก็คือจะได้ สองพันหนึ่งร้อย อ่ะ มาคูณกับอีก ห้าสิบ ซึ่ง Q เนี่ยจะได้เท่ากับ หนึ่งแสนห้าพัน ซึ่ง Q ก็คือค่าจูลนั่นเอง นี่ ซึ่งสรุปคำตอบได้ก็คือ ต้อง ใช้ พลังงานความร้อน หนึ่งแสน จูล เพื่ออะไร เพื่อให้ อุณหภูมิจาก ยี่สิบห้า องศา เปลี่ยนไปเป็น เจ็ดสิบห้า องศานั่นเอง นี่ ซึ่งนี่คือความหมายของคำว่าความร้อนแล้วก็ตัวอย่างที่เรายกมานั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็ขอบคุณนะคะ คุณครูชาคิส บ๊ายบาย